สวัสดีครับ วันนี้จะไปขุดต้นเพมน่าไต้หวันนะครับ ขุดเอามาใส่ในกระถาง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะขุดต้นเพมน่าไต้หวันนี่มีอะไรบ้างนะครับ เตรียมกระถางไปใส่นะครับ รูเยอะซะด้วย ผมก็มีกระดาษเอาไว้รองก้นกระถางนะครับ ต่อมาผมก็จะมาเอาทรายนะครับ ทรายละเอียดนะครับ ใส่ในกระถางไว้นะครับ ลองกระถางก่อน ก่อนก็กะดูเอานะครับ เอาปริมาณพอดีพอดีนะครับทำไมผมใช้ทรายนะครับ เพราะว่าผมก็ชำในทรายนะครับ มันก็ได้ผลดีนะครับ เพราะว่าทรายนี่ก็ระบายน้ำเก็บความชื้นได้ดี ไม่ทำให้รากเน่านะครับ แล้วก็ไม่เกิดเชื้อรากับต้นเพมน่านะครับ ไปครับ ตอนนี้จะพาไปขุดต้นเพมน่านะครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ อยู่แถวแถวบ้านนี่เลยครับนี่ครับ ถึงแล้วนะครับ ที่เราจะมาขุดต้นเพมน่า นี่ครับ ที่ผมจะมาขุดนะครับ คือ นี่ครับ ตะกอนี้นะครับ พอดีตัดทิ้งทิ้งไว้แล้วมันเกิดแตกรากขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเสียดาย เดี๋ยวกลัวเขาจะมาตัดทิ้งซะก่อน เดี๋ยวมาขุดเอาไปใส่ในกระถางไว้ทำต้นไม้บอนไซเราดีกว่านะครับ เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ทนทายาทเหมือนกันนะครับ ขนาดรื้อรากออกมาล้างราก จัดรากใหม่ ยังไม่ตายเลยครับ นี่ครับที่ผมขุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยา บี หนึ่ง ผสมกับน้ำนะครับลด เพื่อเร่งรากอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ในที่ร่มลำไรนะครับ สักหนึ่งอาทิตย์ อันนี้คือต้นที่ผมขุดมาแล้วนะครับ ขุดมาแล้วเหมือนกัน ลดไปแล้ว ขุดเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ นี่ก็คือที่ขุดไว้แล้วนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ ผมก็เอามาไว้ใต้ร่มไม้ เพื่อเจอแดดมั่งนะครับ นี่ เตรียมเป็นไม้วัตถุดิบในการทำบอนไซนะครับ ขอบคุณมากครับ